ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว อาร์ โอ วี Free Fire Roblox City กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เข้าสู่ช่วงราชาหนึ่งหนึ่งไม่เคยแพ้คอกอีกแล้วนะครับสุ่มแชทโลกอีกแล้วนะครับน้องๆใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ถ้าใครดูพี่คลิปพี่แล้วข้องใจกับพี่ก็หนึ่งหนึ่งกับพี่ก็หน้าโปรไฟล์นะครับถ้าใครขี้ฟันนะครับก็เงียบปากไปครับน้องๆไอ้พวกขี้ฟันอ่ะพวกขี้ฟันก็เงียบปากไปครับเออไม่ต้องมาพิมพ์ คือพี่หนึ่งหนึ่งพี่ไม่เคยแพ้คอกตัวไหนเลยนะครับสุ่มแชทโลกหรือว่าจะหนึ่งหนึ่งสร้างห้องอะไรก็ช่างนะครับถ้าใครอยากสนใจหนึ่งหนึ่งกับพี่บัตเทิลคอกเออพี่เจอบัตเทิลคอกอะครับน้องๆก็คงจะนิ่มๆอีกแล้วแหละครับบัตเทิลคอกอะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสูงอย่างพี่อะ Assassin Fighter ทุกตัวพี่สู้ได้หมดนะครับ เออบัตเตอร์คอกนะครับบัตเตอร์คอก <laughs> บัตเตอร์คอกเออไม่ใช่บัตเตอร์ไฟนะบัตเตอร์คอก เจอพี่แล้วร้องแน่นอนบัตเตอร์คอกอะ เออพี่บวกเลยเบอร์หนึ่งอะพี่ใส่เลยพี่ไม่หนีด้วยพี่พี่บวกจนร่วงอ่ะพี่บวกจนตายอ่ะ เออเออพี่บวกจนตายอ่ะไปไหนอืม ตัดคลิปเหรอ เล่นตัดคลิปเหรอเฮ้ย เล่นตัดคลิปเหรอ มันเล่นตัดคลิปเหรอเฮ้ย อ่ะเล่นตัดคลิปเหรอ อ่ะมันต้องตัดคลิปโจมตีคนเลย ผมโจมตีคนอย่างเดียว ผมโจมตีคนอย่างเดียว อ่ะ ผมโจมตีคนอย่างเดียวไปไหน เรื่องมันสามสิบวิ เอ้ยได้เอ้ยมันได้เลือดได้ไงวะ น้องมันได้เลือด <laughs> เฮ้ยมันล่วงแล้วทุกอย่างเฮ้ยมันได้เลือดได้ไงวะ ได้เลือดได้ไงวะ เฮ้ยสวยแล้วกู สวยแล้วกู มันสีเนี่ย เฮียสวยแล้ว เกือบสวยจีน้อง เฮียมันได้เลือดไปใหญ่เลย อันนี้กูสีแล้วไอ้สัตว์ สองกระแสกแล้วไงวะ สองกระแสกแล้วไงวะ เอามึงโดดขึ้นไหมอ่ะ เออปะเนี่ย เอาโดดใส่พี่อ่ะพี่ได้เลือดกลับเว้ยเฮ้ยมันโดดเร็วมันโดดมันโดดไปจังวะ อืมหนีเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีระเบิดไอ้เหี้ยมันมีระเบิด โอ้ยเฮ้ยเออแบบอ่อยให้อ่อยให้แบบสูสีหน่อยเออแบบนี้ถือแบบนี้ถือว่าสูสีนะเฮ้ยเหี้ยมันโดดมันโดดลิงเลยว่ะโดดจิ้ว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 เหมือนลิงเลยว่ะ เฮ้ยมันตีป้อมพี่ด้วยเว้ย ได้น้องจัดไป ไอ้เหี้ยมันโดดเป็นลิงเลยว่ะน้องๆจิ้วจิ้วจิ้วเลยว่ะ เฮ้ยพี่ต่อให้ เอ้า อะไรวะ อ่าอยู่ดีมาตีป้อมพี่เฉย ไอ้นี่ ไอ้นี่ อ่อยให้แล้วทำเชิงเยอะ กูพลาดโดดผิดเฉยๆหรอกตะกี้อ่ะ อืมกูพลาดโดดผิดเฉยๆหรอก โดดเป็นลิงเลยเหรอเฮ้ย อะไรวะเบื่อว่ะพวกข้อแบบจะให้คนอื่นเข้าไปในในป้อมอ่ะ โคตรน่าเบื่อเลยดิน้องๆคือแบบไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรเลยอ่ะ เออ บอกกระสะท้อนมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้บ้า คอกทำมันแอคไงมันก็แพ้กูอยู่ดีแหละไงไงมันก็แพ้พี่อยู่ดีน้อง พี่รับประกันเลยไงก็แพ้พี่อยู่ดีเนี่ยเอาหลับสู้พี่วะ ฮะฮะ ฮะ ฮะแล้วก็ต่อให้มึงเกลียดรั่วด้วยอ่ะ อ่ะ เจาะเกาะเจาะเกาะมึงเจาะเกาะอ่ะเจาะเกาะฮะเจาะเกาะอย่าหนีกูแล้วกันเจาะเกาะเหรอ เอาโดดคลิปเอา โดดคลิปเอาเอาตัวกูให้มึงโดดสิบล็อกคลิปแล้ว อืม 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 เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วโอ้โหเฮียเอ้ยมันเหลี่ยมว่ะมันเหลี่ยมวิ่งหนีว่ะมันวิ่งหนีเร็วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกสะท้อนปุ๊บเดี๋ยวพี่ออกอันนี้เว้ยออกเปิดตาไม่ต้องให้มันให้มันวิ่งเร็วเว้ยให้มันช้าๆเว้ย เออ ทำแอคไอ้ควายปล่อยให้มึงเฉยหรอก ไอ้เหี้ย ปล่อยให้เฉยครับน้องอืมไม่ได้จริงจังนะอันเนี้ยไม่ได้ใช้ความฝีมืออะไรเล่นเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสอยพี่ทีเดียวร่วงเว้ย เชื่อมันคลิปมันแรงแล้วด้วย หนีอย่างเดียวเลย มึงโดดกูดีปะ โดดกูดีปะ โดดเลิกกดโดดคลิปอืม กดโดดคลิปเก็บสแต็ก อืม อืม อืมโดดกูดีปะโดดกูดีปะ โดดกูดีปะ โดดกูดีปะ แม่งหนีหางจุกตูด หนีหางจุกตูดแล้ว อืมที่บ้านแม่งเลย เดี๋ยวออกไปตัดเลือดนะครับมันดูดเลือดเยอะเกิน อืม ไหนไปไหน โอ้โหเฮียโดดไปนู่น เอ้ยเสียเปรียบแล้วอย่างงี้เสียเปรียบแล้วเรายิ่งยืนนานเรายิ่งเสียเปรียบนะมันเจาะเกาะ มันเจาะเกาะเราเว้ย ดูดิเจาะเกาะเรา ว่ามันเจาะเกาะเรา มันเจาะเกาะเรามันมันเหมือนแบบว่า เอา เจาะเกาะ เกาะเหรอ ตายโง่ <laughs> โง่ น้องๆคอกเองนะอันเนี้ย อ่ะเหลือคลิปตัวหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยเหลือคลิปตัวหนึ่งมันเก้าวิว่ะ ไม่น่าทันมั้ง มันเกิดแล้ว ไม่ทันว่ะไปรีเลือดดีกว่า ไปรีเลือดดีกว่าเดี๋ยวเสียเปรียบ แล้วเราได้ตัดเลือดน่าจะโอเคแล้วนะครับ ได้ตัดเลือดน่าจะไหว เพราะว่ามันดูดเลือดเว้ยไอ้สะท้อนมันไม่ทำงานตอนมันดูดเลือดอ่ะ เพราะว่ามันมีท่าหนึ่งกับท่าสองมันมันเพิ่มเกาะมาไง อ๋อที่บ้านเฉย ที่บ้านเฉยเลยน้องๆโอ้โอ้อย่างคอกเลยตีบ้านเฉยเลย